Now tell me, where can you party, child, all night long in the basement, down
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ 108 Living 108 Style ที่เป็นคุณกับวุ้นเส้นนะคะ ช่วงนี้นะคะสิ่งที่กำลังเป็นที่นิยมมาก ๆ เลยนะคะ ก็น่าจะเป็นเรื่องของงาน handmade นั่นเอง วันนี้ค่ะวุ้นเลยพาคุณผู้ชมค่ะมาทำศิลปะกันนะคะ ซึ่งศิลปะนี้ทำได้ทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่ แถมยังมีเอกลักษณ์ไม่ซ้ำใครด้วยนะคะ ศิลปะนี้เรียกว่า Decoupage นั่นเองค่ะ ซึ่งตอนนี้วุ้นก็อยู่ที่ร้านนี้แล้วนะคะ Blue Cottage นั่นเองค่ะ
If a storm is taking place, you can jam and still be safe in the basement, down in the
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณวุ้นเส้น
นี่วันนี้วุ้นจะมาทำศิลปะ Decoupage นั่นเองนะคะ มาถูกที่หรือเปล่าคะ
ถูกแล้วค่ะ
โอ้โห อย่างนี้ต้องแอบถาม
ไม่ต้องตกใจ
งั้นเดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันดีกว่านะคะ ว่าศิลปะนี้เนี่ยมีที่มาที่ไปยังไง แล้วก็ร้านนี้เกิดขึ้นได้ยังไงสำหรับ
ได้
Blue Cottage นะคะ
ได้ค่ะ
ไปนั่งตรงนู้นดีกว่า
ได้ค่ะ
There's no cover charge or fee, and the food and drinks are free in the basement, down in the basement.
โอเค ตอนนี้นะคะ อยู่ดีก็มีขนมมาอยู่ตรงนี้ แสดงว่าที่นี่นี่นอกจากจะมีการเรียนศิลปะ ก็ยังมีร้านเบเกอรี่มีกาแฟด้ว่ย
ใช ใช่ค่ะ เป็น homemade เลยค่ะ
ทำเองเหรอคะ
ทำเองกันเลยค่ะ ในกลุ่มพี่น้อง4คน
โอ้ เออเหรอคะ
ค่ะ เลยเป็นที่มาของ Blue Cottage by Four Sister
อ่า งั้นถามเลยละกันที่มาที่ไปร้านนี้นี่เปิดมานานหรือยังคะ
ก็ประมาณ2ปีกว่าแล้วค่ะ
2 ปีแล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จริงๆแล้วก็คือมารวมตัวกันเพราะว่าชอบทางด้านศิลปะเหมือนกันหรือเปล่า
คือเริ่มจากการรวมตัวนี่เริ่มด้วยจากเบเกอรี่คือ homemade cake
อ๋อ ทำเป็นทุกคนเลยหรือเปล่าคะสี่คน
ซึ่งเราทำ ใช่ค่ะ ก็ทำเป็นกันทุกคนเพราะว่าเราเริ่มจากมาเราชอบทางด้านนี้กันก็เลย
ชิมไปด้วยนะ อืม
รวมตัวกันส่วนตัวเองเนี่ย
หอมมาก ค่ะ
ก็จะรับผิดชอบทางด้านเครื่องดื่ม แล้วก็
ค่ะ
สอน decoupage ไปด้วย
อ๋อ
เค้กกับชาหรือกาแฟเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ เสริมเข้ามาว่าบางคนเนี่ยมาแล้วนั่งเรียน decoupage ใช่หิว
อ่าฮะ หิว
อยากเบรกอยากพักก็เราก็จะมีตัวนี้เป็นตัวเสริมให้
อืม อืมอร่อยเนอะ
แล้วก็ สามารถที่จะเอาเข้าไปนั่งทานไปด้วยทำไปด้วยก็ได้
อืมเดี๋ยวเขามาดื่มชา อาจจะไม่ได้มาเรียนก็มานั่งเล่นๆได้
ค่ะ ก็มานั่งเล่นได้ ก็คือเราพยายามสร้างบรรยากาศให้เหมือนบ้านหลังที่สอง
บรรยากาศนี่ น่ารักมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ที่สำคัญนะคะเบเกอรี่แล้วก็ชาเนี่ยอร่อยเข้ากันได้ดีมากๆเลย แต่ว่าแน่นอนวันนี้ที่เราตั้งใจมาทำก็คือหากิจกรรมช่วงวันหยุดนั่นเองนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาให้พี่ตู่เนี่ยสอนวุ้นทำ Decoupage ได้ไหม
ได้ค่ะยินดี
แต่เราเรียนตรงนี้ไม่ได้นะคะคุณผู้ชมเราต้องไปเรียนข้างในกัน
ค่ะ
แต่ถ้าอยากรู้ว่ายากง่ายขนาดไหนเดี๋ยวติดตามช่วงหน้าแล้วกันค่ะ ช่วง108 Variety สนับสนุนโดย สีทาภายนอก Dulux Weather Shield KFC หลายคนคงอยากจะรู้นะคะว่าสำหรับ Decoupage เนี่ยมีวิธีการทำยังไงวันนี้เดี๋ยวพี่จะมาสอนนุ้นเลยใช่ไหมคะให้ทำกันจริงจังเลยนะคะถามถึงอุปกรณ์ก่อนดีกว่าว่าจะทำแล้วต้องมีอะไรบ้างคะ
ใช่ค่ะ สำคัญหลักก็คือชิ้นงานที่เราจะทำ
เราจะทำเคสโทรศัพท์ก่อนอันนี้ค่ะ
นะคะ ค่ะเคสโทรศัพท์นะคะแล้วก็ต่อไปก็คือลาย
ลายอยู่ตรงนี้มีตัวอย่างแล้วโอเค
ค่ะกระดาษลายที่เราจะเอามาติดนะคะแล้วก็จะมีกาว
ค่ะ
มีน้ำยาเคลือบ
กาวน้ำยาเคลือบ
สีที่จะต้องทำรองพื้น
สีรองพื้น
ค่ะ ใช้ฟองน้ำเป็นตัวทำสีนะคะแตะแตะแล้วตบสีให้ออกเจือจางหน่อยเพราะว่าไม่งั้นมันจะเยอะมันเป็นเหมือนน้ำแล้วเราก็จะค่ะ
อ่า ค่ะ อ่า อ๋อ เบาๆแล้วก็ตบลงไป
กดให้เรียบนะคะ
ค่ะ
ให้คุณเส้นทำเลย
มันจะเรียบประมาณไหนคะพี่มันจะเรียบแบบ
ก็
นี่คือเสร็จแล้วคือเรียบขนาดนี้เลย
นี่คือเสร็จแล้ว ใช่
อุ้ยแล้วหนูจะทำให้เรียบยังไงอะตบไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอคะกดไปเรื่อย
ตบไปค่ะแต่อย่าไปซ้ำมากก็ไปให้เสมอให้ทั่วก่อนแล้วเราค่อยย้อนกลับมาก็ได้ถ้ามันเป็น
ๆโอเค
มีช่องว่างที่เหมือนกับเราเห็นว่ายังไม่ทั่วเราค่อยย้อนกลับมาทำ
ย้อนขึ้นได้ไหม พอแห้งแล้วก็จะออกมาเป็นอย่างนี้
ค่ะ ก็จะออกมาเป็นอย่างนี้
โอเคหลังจากออกมาเป็นอย่างนี้แล้วเราทำไงต่อเอ่ย
ติดลาย ติดลายแล้ว
ติดลายเราก็เลือกเอา
นะคะ เลือกเอา
คุณเอาน่ารักน่ารักงี้ดีกว่า
คิวปิด
คิวปิด
คิวปิดก็ทากาว
ทากาวทาทาหมดเลย
นะคะ ทาหมดเลยทาเป็นทางยาวลงไป
โอเคค่ะ
Want you, can't get you out of my head.
จริงๆต้องแอบถามนิดนึงว่าสำหรับศิลปะอย่างนี้นะคะเราสามารถทำกับอะไรได้บ้างอะคะ
ทำได้ทุกอย่างเลยค่ะ
อย่างนี้ตัวอย่าง
ค่ะ ตัวอย่างตัวนี้คือพลาสติก
อ่า
นะคะเป็น เขาเรียกว่าอะไรเคสใส่ทิชชู่ค่ะเป็นพลาสติกซึ่งเป็นของแถมที่บางทีอาจจะไม่มีมูลค่าแต่เราสามารถมาเพิ่มมูลค่าได้ใช
กระดาษทิชชู่ อ่า ไม่สวย <laughs> ไม่มีลายอะไรเลยก็นั่น
่ ค่ะ อันนี้อย่างอันนี้ก็คืองานโลหะ
อ๋อไม่สวยเนาะ
ใช่ไหมคะจากกระป๋องที่ไม่
ไม่สวยงาม
นั่นเลยหรือแม้แต่ขวด
อ่า
ฝาขวดนี่ก็ฝาโลหะเป็นฝาพลาสติกทำได้
เมื่อกี้เมื่อกี้แอบเห็นในห้องน้ำขนาดแบบว่า
ปลั๊กไฟ
หัวปลั๊กไฟหัวสวิตช์อะไรต่างๆก็เอามาทำด้วยเป็นศิลปะแต่ว่าวันนี้เลือกเป็นเคสเหรอคะให้ทำ
ใช่ ได้ ค่ะ ค่ะเพราะว่าก็กำลังเป็นที่นิยมอ่ะนะคะแล้วก็
อืม สาวๆเปลี่ยนกันทุกวันนะเคสโทรศัพท์
ใช่ งั้นเราสามารถที่จะทำ
ค่ะ
เองใช้เองชอบ
อืม อ่าอันนี้เสร็จแล้ว
อันนี้เราติดหมดแล้วทีนี้เราจะต้องเก็บความเรียบร้อยคุณวุ้นเส้นก็ตัด
ตัดประมาณนึง
ให้มัน หักประมาณนึงนะคะ
แล้วเดี๋ยวก็ค่อยเก็บข้างในเข้าไป
แล้วก็ค่อยเก็บความเรียบร้อยเพิ่มนะคะ
ค่ะ ได้ข่าวว่าวันนี้จะให้วุ้นทำอีกอย่างหนึ่งใช่ไหมพี่ตู่ใจดี
ค่ะมีเวลาเดี๋ยวให้ทำหมวกซัมเมอร์จะได้ใส่ไปเที่ยวทะเล
ทำอะไรดีคะ นี่ โอเค
ได้นะคะ
แล้วพี่ตู่มีหมวกแล้วใช่ไหม
ค่ะมีค่ะ
ทากาว
นี่ ค่ะเก็บรายละเอียดด้วยกาว
I just wanna do it again.
ตอนนี้เราจะเริ่มเก็บมุม
มุมนี้ก็ให้พี่ตู่ทำเลยก็ได้ <laughs> จะได้ละเอียดกว่านะ
<laughs> นะคะ มุมเราจะต้องจับจีบนิดนึง เพราะว่ามันเป็นมุม
'Cause one day we're gonna come back and laugh at it all. One day we'll look at the past with love, love. One day we're gonna come back and relive those thoughts.
พอเราติดลายเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็
เคลือบ
จะเคลือบ
เสร็จเรียบร้อยนะคะ หลังจากเคลือบแล้วก็คือนำไปใช้ได้เลย
ใช่ค่ะ
ถูกต้องนะคะ แต่วันนี้อย่างที่บอกว่ายังไม่พอ ขออีกอย่างนึงละกันไหนๆก็มาแล้วนะคะ
ได้ค่ะ
มีอะไรมาให้วุ้นนะคะ
ทำหมวกเนาะ summer
หมวก อุ๊ย ใหญ่เลย
แล้วส่วนมากติดหมวกเนี่ยต้องเป็นพวกดอกไม้
โอเค
นะคะแต่สีก็คือตามที่เราชอบ
งั้นเอาอันนี้
ควรจะเป็นดอกช่อใหญ่
อ่ะงั้นอันนี้ก็ได้ค่ะ
ดีไหมคะ ลองจากตัวนี้
ได้ค่ะ
เพราะว่าเราจะต้อง ตัดดอก เนี่ยค่ะ
อ๋อตัดเป็นดอกดอกทีละดอก
ค่ะ
At the start, you were cool. Move too fast, it fell through. You presumed way too much. No more games, you're out of luck. Your compliments, they made me smile, but it's too much all the time. I know the rings, they were nice, but they're not.
นี่เสร็จแล้วค่ะทั้งสองอันเลยนะคะฝีมือวุ้นครึ่งหนึ่งฝีมือพี่ตู่ครึ่งหนึ่งนะคะเรียบร้อยแล้วเป็นกิจกรรมยามว่างที่แบบว่าสนุกแล้วก็ได้ของดีๆมากมายเลยนะคะ
ช่วยกัน ถูกต้องค่ะ
แล้วไม่ได้ทำได้แค่อย่างสองอย่างนะทำได้ทุกอย่างจริงนะคะอยู่ที่ลายที่เราอยากจะเลือกมาเป็นลายที่แบบมีเอกลักษณ์ก็ได้หรือรูปของตัวเองก็ยังได้ด้วย
ได้ค่ะ
เป็นกิจกรรมช่วงวันหยุดแบบนี้นะคะที่อยากให้หลายคนแบบลองมาหาประสบการณ์กันนะคะวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ตู่มากๆเลยถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากจะมาเรียนแบบวุ้นบ้างเนี่ยนะคะต้องมาที่ไหนแล้วก็ติดต่อไงคะ
ค่ะ ค่ะ ก็ที่บูคอตเทจนะคะ ปากซอยปฏิพัฒน์10
คะ
เราอยู่ริมถนนใหญ่อยู่แล้วนะคะ
ค่ะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ตู่นะคะที่มาสอนวุ้นแบบว่าสนุกสนานและใจดีมากๆเลย
ขอบคุณค่ะเช่นกันขอบคุณค่ะ
นะคะขอบคุณมากค่ะ